ค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับว้าวว้าวว้าวดีใจเหลือเกินนะคะ แสดงความยินดีกับลูกชายแห่งชาติของเรา แม่เดือนโพสต์3 ชั่วโมงที่แล้วขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ที่โหวตให้ลูกชายแห่งชาติ สักวันจะพาไปเดินพรมแดนนะ ครับ งานเราจะไม่พลาดแล้วสัญญาเลยอุ้ยนะคะ ดีใจกับลูกชายไรอัลกาจบัณฑิตนะคะเนาะว้าวว้าวว้าวแม่เดือนนะคะแม่เดือนแม่เดือน ดีใจนะคะเนาะดีใจเหลือเกินนะจ๊ะแม่แม่ FC แฟนคลับ คุณกาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ ของเราเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย แม่เดือนจะพาไปเดินพรมแดนว่านั่นนะคะเยี่ยมมากเลยพ่อพ่อแม่แม่คุณกาจบัณฑิตจำปาสินลูกชายแห่งชาติ ที่น่ารัก ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ที่โหวตให้กับลูกชายแม่เดือนจะพาไปเดินพรมแดงวันนั้น ไม่ธรรมดาเด้อแม่เรา <laughs> ดีใจเหลือเกินเด้อจ้ะไรอัลกาจบัณฑิตรับรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี สัญญาจะรักษาเพลงลูกทุ่งด้วยความภูมิใจอีกขั้นของนักร้องหนุ่มขวัญใจแม่ๆ จากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดไรอัลกาจบัณฑิตคว้ารางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปีในงานประกาศผลรางวัลนะคะอุ้ยโอ้ยความภูมิใจจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยโอ้โอ้โอ้นะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ที่ support ตั้งแต่วันแรกนะคะ รักทุกคนและครอบครัวเดียวกันนะครับ ก่อนวันติดงานก่อนวันวันก่อนติดงานอัดรายการต้องให้พี่อาร์มผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรไปแทน โอ้ย มากเลย ขอบคุณนะคะเนาะ ปลื้มตื้นใจ ไรอัลขอบคุณทุกแรงใจ สัญญาจะรักษาเพลงลูกทุ่งไว้อย่างดี ลูกชายของเรา เยี่ยมมากเลย แอดย่าขนลุกเลยนะเนี่ย แม่ๆ ดีใจและภูมิใจกับหนูมากเลย ภูมิใจกับหนูได้รับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นะคะ รักหนูครับ โอ้ย เยี่ยมมากเลย หนูคนเก่งจริงๆ หนูเก่งจริงๆ ครับผม ความภูมิใจของแม่ๆ ลมใต้ปีก แล้วก็ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ด แม่เดือนของผมนะครับ ภูมิใจลูกชายจริงๆ โอ้ย น่ารักมากเลย ขนลุกเลยนะคะ ยินดีกับลูกชายแห่งชาติของเราจริงๆ แม่ๆ จ๋า เยี่ยมมากเลย ดูไปยิ้มไปนะครับ ชื่นใจเหลือเกินนะคะ ลูกชายคนเก่งของแม่ๆ ภูมิใจและดีใจกับหนูมากเลย ยินดีกับหนู เป็นกำลังใจให้งานต่อๆ ไปนะคะ บางยินดีด้วยนะคะ แม่ๆ FC แฟนคลับ แห่แสดงความยินดีกันมากมายเลย ยินดีกับคนเก่งคนน่ารักนะครับ จะคอยเป็นลมใต้ปีกให้หนูนะคะ โอ้ยนะคะ ชื่นใจเหลือเกินนะคะ นี่แหละความภูมิใจในของค่ายยุ้งข้าว ทุกคนน่ารักมากเลยศิลปินนะคะ เพราะว่าทางเวิร์กพอยท์ ทางยุ้งข้าวนะคะ ช่อง 32 มันปลุกปั้นแต่คนดีมีเมตตา และมีความใฝ่ฝัน เป็นคนกตัญญูรู้คุณ ขอให้หนูดังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่ๆ น้องๆ ค่ะ ลูกชายแห่งชาติของเราทุกคน ทางยุ้งข้าวก็จะตามไปนะคะ เป็นหนูเป็นตัวอย่างไปก่อนเลยนะคะ <laughs> น่ารัก ชอบมากเลยนะคะ ลูกชายคนเก่งของเรา คุณหมอกาดนะจ๊ะ
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยว เสียงที่ไหนล่ะ เสียงดังจากอีกเครื่องหนึ่ง คุณหมอกาดนะคะ คุณหมอที่รักษาแม่ๆ ด้วยเสียงเพลงนะคะ ทำให้แม่ๆ ผู้ สว มีอายุมั่นยืนยาว พี่ชายที่แสนดี ลูกชายแห่งชาติที่น่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านทุกคน คลิปนี้แอดย่าพูดอะไรไม่ออกและปลื้มใจแทนลูก ยินดีกับหนูอั้นคนเก่งนะครับ ขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ด ยินดีด้วยนะครับ รักและภูมิใจในตัวหนูนะคะ คลิปนี้แอดย่าอ่านไปก็ดีใจกับลูกชายแห่งชาติของเรา ไรอัล กาจบัณฑิตนะคะ ศิลปินของเราขวัญใจแม่ๆ สวัส